สวัสดีครับ ข้างหน้าคืออะไร ใครรู้บ้างไหมครับอ่าฮะเดี๋ยวจะไปหาคำตอบให้นะครับ เดินเข้ามาหาเลยนะครับ ไอ้คล้ายๆแท่งกลมๆอะไรนี่แหละครับ มันต้องมีความหมาย ใช่ มีความหมายแน่นอนนะครับ มีตัวเลข เป็นเลขไทย เลขอาหรับิก และคล้ายๆไม้บรรทัด มันคืออะไร ฮ่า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 เอาละครับ มาเลยนะครับ นั่นนะครับ นั่นนะครับ ใครรู้บ้างครับ มันคืออะไร อ่า ก็นั่นไงล่ะครับ สิบสองนักกษัตริย์นั่นเองนะครับ นักกษัตริย์ ข้อสิบสองนักกษัตริย์ก็เหมือนกับโลกเรานะครับ ก็คือว่ามันจะกระจายอยู่ว่า เดือนนี้หมุนไปทางทิศนี้ เดือนนั้นหมุนไปทางทิศนี้นะครับ ตามจักรราศีนั่นเองนะครับ สองนักกษัตริย์นั่นเองนะครับ เขาก็จะให้รู้ว่าเออ โลกเราถ้าอยู่มุมนี้ จะเป็น ราศีอะไรนะครับ ราศีสิงห์ ราศีธนู ราศีชวด ราศีอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ไปดูกันเอาเองนะครับ ตันตันตันข้างหน้านะครับ คือลุมพินีฮอลล์ หรือ ภาษาไทยก็คือลุมพินีสถาน นี่จะแปลลุมพินีสถานก็แปลกๆนะครับเพราะฮอลล์ก็คือ ห้องอาคารอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็เอาสถานที่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือสโมสรพลเมืองอาวุโสแห่ง เมืองกรุงเทพนะครับ ไม่จัดกิจกรรมอะไร ต่างๆนะครับ จัดหลายงานแล้วนะครับ ลูกแมวนะครับ ลูกแมว ลูกแมวเดินแล้วนะครับ ลูกแมว ลูกแมวแต่เป็นลูกแมวที่เริ่มโตแล้วนะครับ นั่งจ่องอยู่นะครับ อ่าเดินแล้วนะครับ อ่าเดินไปเดินมานะครับ แล้วก็ตามอยู่นะครับ ว่าแมวตัวนี้ไปไหนนะครับ หันมาจ้องกล้องนะครับ ก็หันไปแล้วก็เดินไปเดินมา เดินไปแล้วนะครับ อยู่ใต้ต้นกล้วยนะครับ อ่า นั่งแล้วนะครับ แมวนั่งอยู่แล้วนะครับ เจ้าคนนะครับ เรียกคน เรียกคน เรียกหา เรียกหา อ่า คนดีนะครับ แมวตัวนี้ สบายใจสบายอารมณ์ดีนะครับแมว ขอบคุณครับ ครับครับครับ แมวดำ แมวดำจ้องกล้อง จ้องตา เป็นมันเลยนะครับ เราก็เข้าไปใกล้ๆนิดนึงนะครับว่ามันจะมีปฏิกิริยายังไง ก็ต้องต่อไปนะครับ มันนี่มันเริ่มหวาดระแวงนิดนึงนะครับ แต่ก็ช่างมันนะครับ เราก็ดูพฤติกรรมมันต่อไปนะครับ จ้องกล้องต่อไปเราก็ดูพฤติกรรมมันต่อไป แมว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  เมีย หนีไปแล้วนะครับ หนีไปแล้วนะครับหนีไปแล้วไปนั่งหลบ อยู่ใกล้ๆ คอยร้อนของแอร์นะครับ มันทำท่าระหวาดระแวงอยู่นะครับ ช่างมันนะครับ เราก็จะดูพฤติกรรมมันต่อไปนะครับ อ่าหนีไปแล้ว หนีไปแล้วจบแล้วนะครับ ครับ กิจกรรมวันเด็กนะครับณห้องสมุดประชาชนสวนลุมพินีนะครับห้องสมุดเพื่อการเรียนรู้ สวนลุมพินีนะครับ
บางทีเธอจะยอมใจเย็นๆและฟังฉันสักหน่อย บางวันที่ไม่เจอจะไม่เจอจะเงียบเหงาบ่อย